Welcome to PPM Channel สวัสดีค่ะกับพบกับบุมกับหว่องค่ะ
Welcome to PREPHIM Channel ใน recap เพลงเหล้าขาวนะครับ Is It ครับผม
ใช่ พอหว่องฟังเล่าข่าวปุ๊บหว่องก็จะเมาตามเลยถึงไม่ได้กิน
ใช่ ชอบมากเพลงนี้ถึงแม้ว่าจะไม่ได้กินเหล้าขาวก็ตาม
ใช่
แต่ว่าอย่างที่เขาบอกแหละเขาก็ไม่ได้ชอบกินเหล้าขาวเหมือนกันแต่โอเคเขาผ่านประสบการณ์กับเหล้าขาวมา
ตอนสมัยอดีต
เออเออ
นี่ทุกคนขออ่านตรงนี้ก่อน inspire ของเขาข้อสรุปก็คือมันยาวมากทุกคนคือถ้าบุมไปอ่านเองแต่ว่าข้อสรุปก็คือของบางอย่างถึงแม้ดูไม่มีค่ามีราคาแต่สำหรับบางคนแล้วมันมีคุณค่าทางจิตใจไม่มีสิ่งอื่นใดในตลาดที่สามารถสนองจิตใจเขาได้นอกจากสิ่งนั้นโดยที่แต่ละคนต่างมีสิ่งของนั้นแตกต่างกันไปอาจจะมาในรูปแบบของภาพกลิ่นเสียงหรือสัมผัส
ไปอ่านเอง อืมอืม
เขาเรียกว่าไม่มีราคาแต่มีคุณค่าทางจิตใจอันนี้บุมโคตรชอบบุมชอบ
ชอบท่อนนี้มาก
บุมขนลุกมากเพราะว่าบุมก็มีบุมมีเยอะเลยแหละคุณค่าทางจิตใจอ่ะ
เราชอบท่อนที่บอกว่าอะไรนะบางสิ่งดูไม่มีคุณค่าไม่มีมูลค่าแต่มีความทรงจำประดับแฝงเหมือนกับสร้อยข้อมือที่เขามีประดับแขนเป็นข้อมือที่แม่เขาซื้อให้แต่ป.1ไม่ได้มีมูลค่าอะไรเลยไม่ได้มีราคาแต่ว่ามีคุณค่าทางจิตใจเขา
คือหว่องเคยเห็นกำไลหินหยกอันนึงของบูมไหมไม่ได้เป็นอะไรแพงเลยอันละ100
อืม
กว่าบาทแต่แม่ซื้อให้บูมใส่ตลอดเลยแต่ว่าที่บูมถอดเพราะว่ายางเส้นข้างในอ่ะมันยืดแล้วก็เลยต้องเอาออกนะคะ
อืม เออ ไม่เคยเห็นเลยครับตั้งแต่โคบูมา
มีครับบูมใส่บ่อยเลยครับมันไม่เคยสนใจเลยของบูมเลยครับแต่ความหมายของคำว่าเหล้าขาวคือเหล้าขาวเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบถูกสุดไหมราคาถูก
มันราคาถูกแต่ว่ามันรุนแรง
รุนแรงใช่
คือง่ายๆจ่ายน้อยแต่เมาเยอะและเร็วด้วย
ก็คือมันอาจจะเป็นอะไรที่แบบราคาน้อยสุดราคาถูกสุดอะไรเงี้ยบางคนอาจจะไม่เห็นคุณค่าของมันประมาณนี้บุมชอบความสร้าง
อืมอืม เออ
story ของน้องสามารถสร้างให้เราดู smooth โดยที่เราไม่ขัดขัดเคืองเคืองว่าเอ๊ะอะไรยังไงมันดูแล้ว
เออ
smooth ว่าคิดว่าเป็นคนนี้เป็นรุ่นพี่จริงๆคนนี้เป็นรุ่นน้องจริงๆแล้วสามารถ
อืมใช่ใช่
rap แบบว่า
เราโคตรชอบเลยนะคือเขาก็
ใช่
rap แล้วอยู่ดีเขากลับมาพูดมันสวิตช์ได้แบบว่าเนียนๆมากอ่ะ
อย่างที่บุมเคยบอกบุมชมน้องไปหลายรอบมากว่าน้องเป็นคนที่มีความละเอียดในการทำงาน
เออเออน้องมันดูละเอียดมาก
จะพูดยังไงเดี๋ยวบุมบอกว่องหลายรอบจริงๆตั้งแต่ตอนนั้นแล้วแต่เจอน้องครั้งแรกเธอเรารู้สึกว่าน้องเป็นคนที่แบบมีความละเอียดยิบในการทำงาน
ๆผลงานเขาทุกอันนะมันกลั่นกรองมานะอย่างที่บอกเมื่อกี้เนี้ยว่าทุกอันลองไปอ่านใน description เขามีว่าเขาคิดยังไงกับเพลงนี้ว่ามันเกิดขึ้นมาได้ยังไงเพราะอะไรอะไรที่ทำออกมาแล้วคุณสามารถอธิบายมันได้เป็นฉากเป็นตอนแบบเนี้ยคือคุณลึกซึ้งกับมันตกผลึกกับมันจริงๆอ่ะแล้วอีทก็เป็นแบบนั้น respect เลย
กับเรื่องของเขาเลดไปจริง
กับเรื่องการทำเพลงของเขาใช่
โอเคมาเดี๋ยวเรามาดูช็อตการกินเหล้าขาวของการที่รุ่นพี่รุ่นน้องเจอกันซึ่งหว่องก็บ่อยนะคะการเล่นรุ่นพี่รุ่นน้องเจอกัน
อืม ใช่แต่ผมไม่ได้เล่าข่าวครับเพื่อนๆเราก็มีบางคนที่แบบกินเหล้าขาวกันอะไรอย่างเงี้ย
นะ โอเคมาเดี๋ยวเรามาเลยนะคะสวัสดีครับพี่สวัสดีครับโหยเฮียมาอย่างไกลสัตว์ขับรถมากี่ชั่วโมงเนี่ย
รุ่นพี่นี่เผามาแล้วเหมือนกันนะ
น่ะดูกึ่มๆละ
ดูจากน้ำเสียงอะมาไกลอะมึง
7 ชั่วโมงเลยพี่7 ชั่วโมงนี่พอๆเหมือนเราขับรถไปกับบ้านเราอะแม่สอดเย็ดเคมาคืนนี้กูเลี้ยงเองอ๋อไม่เป็นไรพี่เอาหน้าไอ้เฮียกูเป็นเจ้าบ้านสัตว์ต้องให้การต้อนรับอย่างดีดีวะนี่มึงดูนี่กูอะไรมาเฮ้ยคิดถึงเปล่าเอาเหล้าขาวจ้าพี่เอาเหล้าขาวมาทำไมเนี่ยเอ้าก็กูอยากกินนะคิดถึงค่ายเหรอพี่เชี่ยผมถามจริงก็คือเหมือนอย่างที่เขาเข้าค่ายแหละ
อืม คือเขาน่าจะเป็นสมัยเขาเรียนเขาน่าจะทำค่ายอาสาอะไรเงี้ย
หรือเข้าค่ายลูกเสือเนตรนารีอย่างเงี้ยก็เอาแบบไปใส่
ลูกเสือเนตรนารีนี่ก็ไอ้นี่ไปมั้ง
เพื่อนเราประชิมก็เอาเหล้าไปกิน <laughs> ค่อยๆเปิดนะมึงถ้าเกิดมึงไม่ระวังเดี๋ยวมันจะโหกเหล้าขาวเนี่ยแหละสุดแล้วมึงในย่านตะวันตก
ทำไมต้องในย่านตะวันตก
ในว่าในย่านของพวกเราปะในย่านประเทศไทยอะไรอย่างงี้วะเพื่อนพี่น้องที่รู้จักกันก็แยกย้ายแล้วไปกันหมดอยู่ต่างจังหวัดคนเดียวมันเหงาอะมึงจิตใจมันโหวใช่คิดถึงมาก feel เนี้ยเพราะว่าบูมเป็นคนคนหนึ่งที่แบบเรียนต่างจังหวัดมาใช่ไหมแล้วก็มาเรียนในกรุงเทพแบบมันมีเพื่อนต่างจังหวัดด้วยนี้ด้วยคือบางทีเราย้อนกลับไปเพื่อนก็จะแบบเฮ้ยบูมวันนี้กินข้าวกันไหมกินอะไรกันไหมอย่างเงี้ยมันจะเป็น feel ที่คิดถึงสมัยเด็กๆมากๆ
เราลองจินตนาการตามนะว่าถ้าทุกวันนี้เราอยู่ต่างจังหวัดถ้าคนที่อยู่ต่างจังหวัดก็มักจะไม่ได้เจอเพื่อนเก่าอยู่แล้วโอเคมันเดินทางมันยากไงนะนานๆทีได้เจอกันทีแล้วยิ่งถ้าไม่มีแฟนหรือมีเพื่อนสนิทใหม่ๆที่อยู่แถวนั้นด้วยโอเคจิตใจมันโหว่งจริงนะมันอาจจะซึมเศร้าได้
ย้ายกันไป ซึมเศร้าไปอีก
ถ้าคุณไม่มีเป้าหมายใหม่ในชีวิตหรือว่าอะไรที่มันมาสนองความสุขมันก็คงต้องรู้สึกอย่างที่เขาพูดจริงว่าจิตใจมันโหว่อะไรเงี้ย
เอาจริงอยากรู้ว่าเหล้าดีๆก็มีใครแม่งตั้งกฎวะทำเป็นธรรมเนียมแดกเหล้าเหม็นๆแดกไปนี่แทบสลบมัน
เขาหมายถึงว่าในค่ายมึงจะตั้งกฎแบบนี้ทำไมว่าเหล้าดีๆก็มีใช่ไหม
เอ อมันมีเรื่องน่าตลกขบขันที่เกี่ยวกับเหล้านี่เยอะนะพี่ปี1ยันปี4ทุกปีหลายคนแม่งเลอะเทอะไม่เป็นที่ <laughs> เหมือนหมา แน่นอน
คิดถึงตอนแบบว่ารับน้องนะสมัยแบบเด็กๆนะทั้งโดนรับทั้งรับน้องโอ้โหโคตรมันคือแม่งจุดจบก็คือนั่นแหละเละเทะไม่เป็นที่
จ้ะ feel นั้น คือบูมอาจจะเห็นเพื่อนเพราะว่าบูมไม่ได้กินเหล้ากินเบียร์อยู่แล้วไงบูมก็จะเห็นเพื่อนว่าสภาพพวกมึงนี่คือเละไม่ต่างจากหมาจริงๆ
ขอเล่าอันหนึ่งคือตอนปีหนึ่งเว้ยมันก็จะมีรับน้องใช่ไหมรับน้องสาขาคือเรากินเหล้าอยู่แล้วม.ปลายเราก็เริ่มกินแล้วแต่เราก็ไม่ได้แบบว่าเป็นคนกินเก่งอะไรงั้นแต่เราเป็นคนคึกคะนองเราจะซัดอย่างเดียวแดกแดกแดกแล้วเราเห็นรุ่นพี่แบบปี3ปี4เงี้ยโอ้แม่งกินเหล้าแม่งโคตรแข็งเลยกูไม่ไหวแล้วกูไปนอนแล้วตื่นเช้ามาไอคนที่เราแบบโอ้แม่งแข็งหายสัตว์สรุปอยู่โรงพยาบาล
เอ้ย
คือแม่งไม่รู้ทำเล่นอะไรกันแก้วแตกบาดขา
เอาสรุปไม่ได้เป็นเพราะเรากูนึกว่าเป็นเพราะเมา
อ่ะก็เมาไง
ใช่ใช่แต่หมายถึงว่าแบบเข้าโรงพยาบาลเพราะว่าต้องล้างท้องหรือเปล่าอ๋อเปล่าแก้วบาดขา
ไม่ คืออุตส่าห์แบบโอ้โหเรสเปคเลยแม่งโคตรแข็งโหดอ่ะตื่นมาอ๋อแม่งอยู่โรงพยาบาล <laughs> หมดเลยศรัทธา
มาแดกเยอะๆแม่งเหมือนเป็นพิษตอนเช้าตื่นมาก็ต้องไปขี้อันนี้หว่องก็เป็นปะ
เป็นแต่ว่าส่วนมากเราถ้าเป็นเบียร์กินเยอะๆมันจะแบบว่าปวดท้องท้องมันปั่นป่วนไม่รู้เหมือนกันเพราะอะไร
แต่มา ปวดท้อง บางคนแม่งเมาจนเยี่ยวตอนหลับใส่คนข้างๆ
อันนี้โคตรสุดอะผมไม่เคยนะเยี่ยวอะผมมีแต่อ้วก
นี่ก็เหี้ยอะไรเนี่ยรุ่นมึงก็มีเหรอมีทุกปีแหละพี่คือแบบผมต้องเลือกไปนอนให้ถูกอะต้องดูให้แม่นไม่นอนผิดที่โด
คือถ้าไปนอนข้างๆคนผิดเนี่ยอาจจะโดนฉี่ใส่ได้
ยเฉพาะเนี่ยพี่จำได้ปะใครวะไอพีไงเดี๋ยวเขาให้รูปดูแม่งเยี่ยวทุกคืนจนผมต้องสั่งให้แม่งไปวิ่งบ่อยๆไม่เยี่ยวเหรอ
นะ ก็โดนลงโทษเนี่ยไม่ใช่ว่าวิ่งแล้วไม่เยี่ยวหรอกมั้งแต่มึงเยี่ยวแตกมึงไปวิ่งเลยมึงโดนเพราะเป็นรุ่นพี่ไงอะไรอย่างงี้ท่อนเมื่อกี้ที่เขาบอกไอพี่ไงอันนี้เราชอบมากนะคือมันเป็นบทสนทนาจริงๆแล้วเขาจับมันมาวางลงในบีทได้แบบพอดีมมากๆอ่ะ
อ๋อเดี๋ยว อ๋อ เชี่ยก่อยว่ะรุ่นมึงสั่งวิ่งเหรอกูว่ายังนูบว่ะนูบอยู่นี่คือเบาอ่ะ
ก็คงงั้น
ใครเยี่ยวตอนนอนนะมึงรุ่นกูลงโทษแบบสุดกูยังไงวะ
ทำอะไร
ผมว่าการไม่ให้แดกคืนนั้นไม่นับเป็นการลงโทษ
อ๋อ
ไม่มึงห้ามกินนะถ้ามึงเมื่อคืน
มึงเยี่ยววันนี้มึงไม่ต้องแดกโอเคแม่งมองได้สองมุมนะถ้าสำหรับคนที่แม่งชอบกินอ่ะแม่งก็คือการลงโทษไม่ให้กูแดกกูโหลงแดงนะเว้ยเซ็ง
แต่สำหรับบางคนคือการพัก
แต่ในความเป็นจริงคืออ๋อมันเป็นเรื่องดีนะมันไม่ใช่การลงโทษนะมันทำให้มึงได้พักผ่อน
แม่งแค่การหนีปัญหานั่นแหละแต่สุดท้ายคืนต่อมาก็แดกเยี่ยวแตกอยู่ดีปะโถ
อ๋อเขาหมายถึงแบบนี้ว่าคือไม่ได้แก้ไขอะไรอ่ะการไม่ให้มึงกินไม่ได้ทำให้มึงรู้สึกว่าคืนนี้กูจะไม่เยี่ยวสุดท้ายมึงเยี่ยวอยู่ดี
ใช่ อ่ะ มึงคิดถึงบ้างปะคิดถึงอะไรพี่คิดถึงค่ายดิคิดถึงวันเวลาเก่าๆที่ปัญหาต่างๆไม่เคยจะได้ติดคิดถึงบรรยากาศที่พี่น้องล้อมวงมาคุยกันภายใต้กลิ่น
ปัญหาต่างๆไม่เคยจะได้ติดหมายความว่า
จะไม่ค่อยมีปัญหาอาจจะเพราะว่าการเรียนไม่ได้มีปัญหาเกี่ยวกับการทำงาน
มันอาจจะเป็นแค่ ปัญหาที่ในสังคมแค่นั้นอาจจะไม่ได้ติดหัวกลับมาถึงบ้านไม่ได้เครียดอะไรตลอดเวลาขนาดนั้น
ด้วยของตะเกียงทิชชู่น้ำมันพืชสำหรับกูเต็ม10กูให้10เอาทิชชู่น้ำทาราดน้ำมันพืชแล้วติดตะเกียงวะไม่รู้วะอันนี้ไม่แน่ใจแล้วกลิ่นเหล้าขาวอะพี่ไอสัตว์เหม็นชิบหายเต็มเท่าไหร่กูให้0แต่พี่แดกอยู่นะพี่
เออ
เฮ้ยอย่าลบหลู่ดูหมิ่นสิ่งเบื้องสูงถึงจะแดกแล้วแม่งแสบความรู้สึกเหมือนกับไฟลนที่คอกลิ่นเปื้อนขมมันก็ไม่ได้ดีเนาะ
คือถ้าพูดถึงตัวมันน่ะแม่งเหี้ยแม่งห่วยสัตว์สำหรับกูแต่ว่าถ้าพูดถึงว่ามันทำให้เกิดอะไรขึ้นบ้างความทรงจำต่างๆอันนี้เลยคือคุณค่าของมัน
ใช่ ก็นี่ไง เขาบอกว่าแต่แม่งเปรียบเหมือนเป็นเหมือนกับ time machine ให้กูย้อนเวลากลับไปหาเพื่อนฝูง
อืม ไอ้แค่เหล้าขวดเดียวอันเนี้ยมันกลับทำให้มันเกิดอะไรขึ้นหลายอย่างมากๆยังจำได้อยู่
ในสายตาของคนข้างนอกแม่งมองมาสำหรับแม่งก็เป็นแค่เหล้ากระจอกเห็นที่บอกเหล้าดองยาเหล้าธรรมดาแต่ว่าแม่งไม่ใช่กับพวกเราหาตังค์ซื้อเบียร์ได้แล้วก็ยังจะมาแดกเพื่อรำลึกถึงกิจกรรมต่างๆที่ทำกันมา
อืม อืม อืมอืม
มันก็อาจจะจริงที่ใครบอกว่าเขาไม่ได้ชอบกินเหล้าหรอกหากเพราะเขาดื่มด่ำกับบรรยากาศของปากที่โดนแก้วเหล้ากอกในบุมโคตรใช่เลยสำหรับวองอะแต่กูแค่อยากนั่งรำลึกถึงวันเก่าๆที่เคยมีวงเล่าต่อถึงมีแค่กูกับขวดขาดเพื่อนพี่น้องเชี่ยพูดแล้วเศร้าว่ะ
มันอาจจะจริงสำหรับบางคนนะแต่บางคนเขาอาจจะแบบชอบรสชาติของเราเราก็ไม่ได้รังเกียจรสชาติของเรานะแต่ว่าเราไม่สามารถนั่งกินเหล้าที่บ้านได้ตอนนี้นะพวกผู้ใหญ่ส่วนมากเขาจะบอกว่าเดี๋ยวพอมึงอายุมากขึ้นเดี๋ยวมึงก็กินได้เองเดี๋ยวมึงก็จะความรู้สึกความคิดอะไรมันจะเปลี่ยนไปแต่สำหรับผมตอนเนี้ยคือกินแล้วมันไม่ได้ผมไม่รู้กินไปทำไมอ่ะมันไม่สนุกแล้วก็กินแล้วมันก็เมาปวดหัวปวดหัวไม่รู้มันกินไปทำไมครับ
แต่หว่องชอบดื่มด่ำกับบรรยากาศมากกว่า
ผมทำอย่างอื่นที่มันทำให้ผมเมาดีกว่าถ้าผมต้องอยู่คนเดียวแบบไม่มีบรรยากาศ
ต่อไปนะคะผมเข้าใจนะของดูไร้คุณค่าแต่มีความทรงจำประดับแฝงเหมือนกำไลเส้นนี้อย่างที่บอกอะเห็นไหมพี่ที่ผมกำลังใส่ประดับแขนถึงราคา10
กระดับแขน
บาท20 บาทแต่ก็รักอะไม่ได้อยากจะแถนะแต่แม่ซื้อให้ตอนป.1 ใส่มาจนไม่อยากไปตากแขวนถ้าไปตากแขวนมันอาจจะแบบ
ก็ไม่อยากถอดเนี่ย
ไม่อยากถอดใช่
เดี๋ยวมันหายเดี๋ยวมัน
แล้วพอไปตากแขวนมันอาจจะโดนแดดเกินไปจนแบบเสียหายเขาเรียกว่าไม่มีราคาแต่มีคุณค่าทางจิตใจมันวัดเป็นเลขไม่ได้หรอกถึงวัดได้ก็ผิดไปมันช่วยย้อนอดีตไม่ว่าเป็นสิ่งของเสียงเพลงหรือกลิ่นโสตประสาทในสมองมันจะว้าไปตรงนั้นเลยจริงไหมจริงลูกโป่งวิทยาศาสตร์หรืออะไรก็ตามของเล่นนะพวกเดี๋ยวนี้มันจะมีแบบของเล่นยุค90มาให้ดูใช่ไหมแล้วเป็นเพลงประกอบครั้งหนึ่งครั้งหนึ่งเธอจำได้ไหมอะนะเป็นอะไรที่เราย้อนวาร์ปกลับเข้าไปสมัยกูโดดหนังยางสมัยอะไรที่แบบไม่มีแล้วสมัยเนี้ยพูดแล้วคิดถึงมากอะจริง
อันนี้โคตรชอบคำนี้เลย ของเราถ้ากลับไปบ้านเราก็จะมีพวกรูปเสื้อนักเรียนที่เขียนอะไรเงี้ยนะอันพวกนี้ก็คือแบบสิ่งของที่ไม่มีราคาแต่มีคุณค่าทางจิตใจก็คือมันทำให้เราแบบย้อนนึกถึงไปเฮ้ยวันนั้นทำไมเกิดสิ่งนี้ขึ้น
ใช่ ใช่ใช่อันนี้เรื่องจริง
ทำไมเพื่อนคนนี้เขียนให้กูแบบนี้ทำไมคนนี้เขียนแบบนี้อะไรอย่างงี้นะแต่ว่าถ้าเป็นปัจจุบันเนี้ยผมว่าน่าจะเป็น Facebook นะที่มันจะคอยเตือนว่าวันนี้เมื่อปีที่แล้ว
ใช่
พอเธอเล่น Facebook อันนี้มันนานมากครับบางทีมันมี7ปีที่แล้ว 8ปี 9ปี 10ปีที่แล้วซึ่งแบบโหยสมัยนั้นนี่กูเดฟขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยทำให้เราย้อนกลับไปได้เหมือนกัน
10 ปีที่แล้วแล้วของเรา จริง ต่อนะคะวาร์ปดิพี่ดูอัลบั้ม Take Care ของ Drake ก็เป็นตัวอย่างสมัยเรียนแลกเปลี่ยนผมเอาทุกเพลงนั้นลงในโทรศัพท์เพื่อนเพื่อนทุกคนและวิทยุทุกคลื่นแม่งเปิดแบบว่าประโคมหนักบางทีเข้านอนก็ยังเปิดคอให้ตามันหย่อนไปจนหลับอันนี้ดีนะของพี่คือไม่ได้สมัยพี่ไม่ได้มีโทรศัพท์จริงสมัยบุ้มไม่ได้มีโทรศัพท์ที่มานั่งมาเปิดเพลงหรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าโทรศัพท์บุ้มเพิ่งมีตอนม.4 เป็นโทรศัพท์วิทยุที่เอาเพลงอะไรยังเข้าไม่ได้อย่างเงี้ย
แต่ตอนม.ปลายมีแล้วนะฟังเพลงได้แล้วแต่ว่า
เราเด็กต่างจังหวัดเนาะ
ตอนนั้นอ่ะมันต้องเป็นแบบเอาเพลงลงเมมลงเครื่องแล้วถึงจะฟังได้ไม่ใช่เปิด
มันวุ่นวาย
YouTube ฟังอะไรอย่างงี้
ทุกทีที่เปิดมาฟังอีกครั้งรอบกายเหมือนนั่งรถบัสเหลืองอันนี้ไม่รู้รถบัสเหลืองคืออะไรวะ
ก็คงเป็นแบบเกี่ยวกับมหาลัยอะไรของเขาแหละ
เพื่อนหมอเหมือนเขาไปเรียนแลกเปลี่ยนด้วยรถบัสเหลืองของต่างประเทศหรือเปล่า
อ๋อเหรอ ไม่รู้
มีเพื่อนชื่ออเล็กซ์มานั่งข้างๆเพื่อไปโรงเรียนและภาพแม่งชัดเหมือนว่าเราได้ไปอยู่ตรงนั้นจริงๆเขาว่าเวลาไม่สามารถย้อนได้อย่างนั้นหรอผมว่าผมเริ่มเมาแล้วพูดอะไรไม่รู้ไม่ควรฝืน
เอ้ยเอาจริงนะเป็น feel แบบมึงกินเหล้ากันสองคนจริงอะเวลาเราเริ่มเมากันอะเราจะเริ่มพูดอะไรที่แบบว่ามันลึกซึ้งมันเป็นความแบบว่าในเวลาปกติเราจะไม่พูดอะไรแบบนั้นอะอะไรที่มันดูน้ำเน่าคิดถึงเพื่อนว่ะเฮ้ยขอบคุณมึงมากนะนู่นนี่นะอะไรแบบนี้มันจะออกมาเว้ยเหมือนเรากล้าพูดความรู้สึกจริงๆออกมา
เฮ้ยในความแถกูว่ามันก็มีความจริงอยู่นะเหมือนพล็อตในการ์ตูนที่สิ่งของต่างๆแม่งมีวิญญาณมาสิงสู่เหล้าขาวกำไลหรือเพลงเก่าๆนี่ผีดุแต่เป็นผีที่คอยเยียวยาให้เราได้ใช้ชีวิตแบบสีสุขอันนี้โคตรดีผีดุสีสุข
อืม เออเฟี้ยวเฟี้ยว
นั่นแหละมึงไอ้เหี้ยเรามาถึงจุดนี้ได้ไงวะนั่นดิพี่เหล้าขาวขวดเดียวแม่งไหลจัดแล้วขับรถมาได้ไงมาเนี่ยให้ขับกลับนี่ไหวปะโรงแรมอยู่ข้างๆพี่อะไรเขาบอกนะงั้นเดี๋ยวผมไม่เทเลถ่ายหรอกโอเคได้เวลากลับแล้วตี 2ละก็จะไหล
แต่จริงๆเขาบอกว่าเหล้าขาวขวดเดียวนี่ไหลจัดใช่ไหมจริงๆมันไม่ใช่แค่เหล้าขาวขวดเดียววะเพราะเขาบอกอยู่ว่าเขาขอชนเบียร์นะแต่เนี่ยมันอาจจะมีเบียร์อีกสักลังหนึ่งอยู่
ไหล ขอชนเบียร์ ไม่ หมายถึงเหล้าขาวขวดเดียวมันสามารถเล่าเรื่องอะไรอย่างนี้
<laughs> โอเคใช่
แล้วเขาบอกโอเคมาขอสักทีอ่ะเอาอีกแก้วหนึ่งปึ๊บก่อนกลับ
อืม
ไหวปะเนี่ยอย่างนี้เป็นของขวัญยามดึกของเขานะคะรุ่นพี่คนนี้บอกแล้วเลยกลับตอนตี
เออเออ
2กันนะคะ
แล้วเขามีแบบว่ามีไฮแบบเยดโดอะไรอย่างเงี้ยชอบมาก
อย่างที่บอกคือเป็น story ที่ไหลและ smooth ฟังแล้วแบบเออใช่แม่งเป็น feel จริงที่เราย้อนกลับไปสมัยที่เราไม่มีโทรศัพท์ไม่มีอะไรมันก็จะมีแต่เพื่อนจริงๆทุกวันนี้เรานั่งแต่ดูโทรศัพท์กันจริงๆนะไม่ค่อยได้แบบ concentrate คนตรงหน้าเท่าไหร่อันนี้มันเรื่องจริง
แต่ถ้าคุณเป็นคนกินเหล้าคุณจะได้เซนเทจคนตรงหน้าเยอะมาก
เรื่องของเธอเถอะ
เพราะว่าถ้าคุณหยิบโทรศัพท์มาเล่นสักพักหนึ่ง
โดนด่า
โดนด่าละมึงกลับไปเล่นที่บ้านไป
ไอ้เฮียหว่อง ไอ้เฮียหว่องมันทำไมเนี่ยอะไรเงี้ย
เออเออ
โอเคทุกคนจบไปแล้วนะคะไปฟังเพลงนี้กันเยอะๆอัลบั้มนี้มีเพลงน่าสนใจเทุกเพลงทุกเพลงจริงๆอันนี้ confirm เลยนะคะจากช่องเราเลย
เพลงนี้ความรู้สึกเราไม่ใช่แค่เพลงมันคือบทสนทนาในวงเล่าที่เอามาวางไว้บน beat เหมือนฟังคนคุยกัน
โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจพวกเรานะคะบ๊ายบาย
บาย